โดยมีนางอุไร นายเอกสิทธิ์ นางกัลยา นายคุณค่า และนางฐาปนีย์ คุณานันทกุล นายทวีกุลเลิศประเสริฐ พร้อมคณะครอบครัวปวงชนไทย นำเจ้าหน้าที่ร่วมกันแจกถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง และอั่งเปาให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อลดภาระค่าครองชีพ ซึ่งมีประชาชนเข้ารับมอบถุงยังชีพรวม 1,000 คน พร้อมกับเลี้ยงอาหารเช้าให้กับผู้มารับถุงยังชีพ การจัดกิจกรรมร่วมบุญแบ่งปันนั้น นายอนันตชัยพร้อมด้วยนางอุไร และครอบครัวนันทกุล ได้ร่วมพิธีถวายสังฆทานและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์9รูปจากวัดหนามแดง จังหวัดสมุทรปราการ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 80 ปี นายอนันตชัยที่อาคารสุวนันท์นายอนันตชัยกล่าวว่าในปีนี้ทางมูลนิธิและครอบครัวคุณานันทกุล พร้อมด้วยคณะครอบครัวปวงชนไทยนำโดยนายเอกสิทธิ์ คุณานันทกุล มีความปรารถนาดีต่อพี่น้องประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมร่วมบุญแบ่งปัน มอบสิ่งของเพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนเรื่องค่าครองชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยตั้งใจจะจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกปี เนื่องจากต้องการเห็นสังคมไทยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีการแบ่งปันน้ำใจซึ่งกันและกัน ซึ่งทุกคนต่างมีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เทศกิจชุดอปพรที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในครั้งนี้ด้วย
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอนันตชัย ท่านอุไรนะคะ คุณกัลยา คุณทวีนะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารของครอบครัวปวงชนไทยด้วย